เห็นไหมเห็นเพื่อนเห็นบอลนี่
นี่ของยายเพิ่น นี่ของยายติ๋ม
สั่งเอาสั่งเอามาตอนไปซื้อเราไปเห็นซื้อ
ของมันใหญ่เลย อิหยังจะเอากระดูกข่อยเฮ็ดหยัง
พี่น้องประจำค่ำคูน
นี่หยังเนี่ย
ของคุณแฟนคุณแฟน
คนละอย่างเลยฉันสั่งคนละอย่างกับเธอ
สวัสดีครับ
แม่แต่ก็บอกข่อยก็สั่ง
มากินก๋วยจั๊บกับคุณแฟนนะคะ
เจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
เอาสิไม่อยากแบบนี้เฮ็ดหยังล่ะ ฉันสั่งคนละอย่างนะวันนี้ฉันลองแบบนี้
บ่
พี่ติ๋ม
อันนี้ก็สั่งเส้นใหญ่
ว่าแซ่บไหมอันนี้
อร่อยค่ะนี่น้ำจิ้มมันอยู่นี่แฟนไอ้อันนั้นคนก่อน
อันนี้เขา
อ๋อค้อนค้อนค้อนแม่ปรุง
เขาเมี่ยงกับผักนะแฟน
ไว้หันละ
อันนี้เขาเอิ้นอัน เขาจับสินอันนี้กิน
อืม อืมอยากกินผักพี่น้อง
มันสมมัน เอาปรุงแล้วเพราะเจ้าคือบ่ปรุงหรอ
อืม ใหญ่ไปเลยถูกใจ อืม เดี๋ยวให้ดูนะ อร่อยมากพี่น้องแซ่บ ดูคนขายก็สวยนะ นี่พี่น้อง ก๋วยจั๊บคำคูณนะคะ ให้ดูหน้าร้านด้วย ทางมาลินพี่น้อง สะอาดสะอ้าน ก็กินประจำนะแฟน อาจารย์
ผมไปนอนที่พัทยาก็เลยไป
แม่แม่ อาจารย์หันหน้ามา โอเ
นอนไป
ถ้าสิไปถ้าสิไปไปหมองเข้าไปเด้อ
ค
อืมบ่เคยไป
ไปหมองเข้าไปดีแฮง
บ่เคยไปก็เคย
มองน้ำหัวน่ะบอกมันได้ดี
บ่แล้วเนาะหมองเขาไปกับอามื้อนั้นน่ะ
โอ้
อนาตาลีคาเฟ่
อ๋ออัน อันขาวๆน่ะบอกไม่ดีไม่ดี
อ้าว
สวัสดีค่ะ
อันนี้ปากหม้ออันนี้ปอเปี๊ยะ ปากหม้อ
โอเคนะคะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม บ๊ายบาย